สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสหายนักล่าบ้านนอกนะครับ หายไปนานเลย ไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้วันหยุด ก็เลยมาตกปลานะครับ บรรยากาศครับ ฝั่งน้ำหวกครับ นู่นก็ฝั่งไทยครับ นี่ชื่ออะไรก๊อฟพาเพลิน <laughs> นี่คือเหยื่อปลากดนะครับที่ตก เรามาตกปลากดกันนะครับ จี้ไปไหน ปลากดครับปลากด ออกกล่องเหรอ นะออกกล่องได้หน่อย อ๋อ อุ้ยกินนะครับ ตึกตึกนะครับ ตึกตึกนะครับ ปลากำลังเข้าครับช่วงเย็นๆ อุ้ย โอ้ยเมายอง ไม่น่าได้ครับ เก็บไปก่อน เหยื่อมันน่าจะมีอยู่ ลุ้นกันดูนะครับผม
อ้าวนี่มันติดปลาหรือติดปูครับ
นี่ช่วงนี้ก็งดยิงนกก่อนครับ หาปลาไปก่อน นี่บรรยากาศ นี่ก็เป็นหมายที่เลิกครับ มาสามมันสามคนครับ เชฟกำลังย่างปลาครับ นี่ปลากดของเราวันนี้ นี่ บรรยากาศ ถ้าใครอยากมาตกก็มาได้เลยนะครับ ถ้ามาจากฝั่งไทยก็น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ใกล้ๆกันแค่นี้ครับ พรมแดน ผมว่าเหยื่อของผมหมดแล้วล่ะ ตึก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 ครับตึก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 ครับ ตึกตึกครับเอาถ่ายครับถ่ายครับ ได้หรือเปล่าครับ
เรียบร้อยครับ ไม่เหลือครับ อือหือ
ปลากด
ปลากดนะครับปรากฏว่าเป็นปลากดนะครับ
นี่ครับ
ไม่ใช่ปลาคังนะครับ
โอ้มัน มันไม่เข้าซบมันเนี่ย มันเข้าขี้ข่างซบมันไหม
มันแย่งกันตอดครับ
อ๋อ
นี่ฮะปลาฮะปลา
ไถหน้าไถหน้าตรงนี้ ไถหน้าได้ นี่ครับ ผมนี่ครับเจ้าของเพจครับ บางคนจะเคยจะได้ยินแต่เสียงนะครับ
ไม่เคยเห็นหน้านะครับ
ไม่ค่อยเห็นหน้าครับ
ดูเอาครับวันนี้ครับผลงานครับ ปรากฏเหลืองครับ
ครับมาชมวิธีการใส่
ใส่เหยื่อครับ
เหยื่อกันครับ
บางคนอาจจะใส่ไม่เป็นนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าวมันมันกินของผมนะครับ
กินกับผมครับเอาครับ
มันกินของผม
ไปครับไปบินครับไปบินครับ บินได้ เออช่างน้อยมาใส่ให้ดูหน่อย เอาเหยื่อปลากดเขาเจ้านี้ ดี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 ครับ นี่ซื้อมาจาก ไทยนะ
โอ้ไม่เหลือครับเรียบร้อยครับ นี่ผลงานครับ
ได้ไหมนะครับ
ไม่เหลือครับสุดยอดครับโอ้โห
ไซส์ประมาณ
ใช้นั่นแหละครับ
ไซส์รัก <laughs> ดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อครับ ตะขอก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะขอใช้ตะขอเบอร์หกครับ
ลวดลวด ลวด ลวดมัดซีลาย นี่ครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อครับ เกี่ยวประมาณนี้นะครับ
เกี่ยวให้ยาวขึ้นไปตามสายครับ
นี่ นี่ แล้วก็ออก
นี่ครับ
หันหน้ามึงแล้วเต็มๆครับเอาถ่ายเอาครับถ่ายให้ผมนะครับผมจะเฟี้ยงเบ็ดให้ดูครับ
เอาครับ
เราก็ไม่ต้องโยนไปไกลนะครับถ้าโยนไปไกลแล้วมันไปติดไม้
ไปแล้วครับ ใกล้ๆครับตรงกลางพอดีครับ
อันนี้ก็พอนะครับ ที่เห็นผมถอดกางเกงไม่ใช่อะไรครับเมื่อกี้เบ็ดผมติดครับ เบ็ดติดก็เลย
โอ้มันเกี่ยวนิดเดียวเองครับ
ต้องลงน้ำครับ
เกือบจะหลุดแล้วครับตัวนี้
โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับเพราะวันนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่
เกี่ยวนิดเดียวเองครับดีเด็ดขอคมครับแต่ขอใหม่ๆนะฮะ
เราก็ไม่ได้ตกมากนะครับวันนี้ก็ตกพอ
ขอกี่
พอจีกินกับแก้มครับ วันหยุดครับ
เดี๋ยวครับไม่มีงานทำครับเอาเฉยๆครับ
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีครับ เหล้าขาวครับผสม น้ำมะนาว ผมว่าปลากินเบ็ดผมแล้วนะเนี่ย เพิ่งจะลงนะครับ
เขาดีจริงๆ
เราใส่เป็นขึ้นน้ำ ยังไม่ใช่ปลาครับ ปักไว้ก่อน โอ้ หญ้าตรงนั้นนี่ บรรยากาศมันนี่ จับไพ่กันโหลนี่จับบ่วะ จับเนาะ
ปลาอย่างมันไปใส่กันพักไม่เกิน
ไหน
ไม่พอเสียเจอ
โอเค เดี๋ยว ต้อง เดี๋ยวดูกันใหม่เราดูกันต่อนะครับ อ่าปลาก็สุกแล้วสุกแล้ว มามา งาบครับพี่น้องงาบ นี่ปลา
กินอยู่คือเก่าครับพี่น้อง
ไปจีน้ำจีน้ำน้ำมัน
มันไปเสี่ยง
แต่กินว่าเสียง โอ้ใหม่แวดแวด นะครับพี่น้อง กินน้ำกันครับกินน้ำกัน
กินอยู่คือเก่าครับพี่น้อง
ของใคร
นี่ต่อ
จะกินกับปลากินเบ็ดครับ เต็มเต็มหัวนะ
กินเตี้ยนะด้วย
ก็ไข่แดงกับอีกหนึ่งกล่อมไข่แดงอีกหนึ่งนั่นเสียเนี่ย
เมื่อกี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
อืมไล่รอบเอานะ เอาครับ
ถึงแบบเชื่อมึงนั่นน่ะ
อืม โอ้ยเราก็เนาะ ขึ้นมาคอมดีแท้ ชิมเบิ้งครับปลา ปัดตัวลงนี่ครับนะ
โอ้โห แล้วนี่แต่ต้องตึงเบี้ยเราเนี่ย
ปัด เต็มเต็มห้องไว้ เอาเราเราน้องลุ้น
ซ้ำนี่มากินน้ำคลากกันนี่นะ
เพราะเกิดปลาตื่นเวียดได้ตกน้ำพุมาเลยนั่น
ถ้าก็กาตึงเบี้ย
อ้าวงั้นน่ะลงไงล่ะ
เวียนจำเนื้อเนาะ
เบี้ยน่ะ
เนื้อปลาครับ
เบ็ดนี่มากี่พันมึงหัวนี่อ่ะ
อืม ขายปลาทีก็พวกปลาตูนะ
ไอ้โยโยโย โคตรร้อนครับพี่น้อง โคตรร้อนครับ
มือไม่ต้องล้างนะครับเช็ดกางเกงเอาครับ
หลายคนเดียวนะ
มันมาตอดมันมา <laughs> อย่าพี่กระอมนะ
อืม สุดยอด เนื้อมันก็หวานหวาน
จะมายิงกันนะเนาะพวกจะมายิงมั้ยเนี่ย
ผมมากินตกนี่นะตกน้ำนี่นะว่า
เล็ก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 นี่
มันมีไข่ปะ
เอาก่อนปลาก็
<laughs>
หมดได้ดูวางไข่เว้ย
โมเดลรู้ว่าไข่ปะ
อืมถอกไหลเนี่ยเหรอวะนั่นจริงเลยดูเออเป็นขวด
อ่ะเบอร์เหยียเหยียมั้ย เหยียเลยกว่า
ทำได้มือไม่ว่างครับมือหลุดเป็นมือกว้างครับ
มาครับมาครับเป็นไงครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนครับถึงแก้วเหล้ามาถึงผมเหมือนครับให้ผมเป็นครับ
หงาบแล้วครับ
เอาไหมครับ
ไม่มีน้ำครับ
โอ้กินเหล้ากินน้ำกันไป
เต็มเต็มเลย
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
อยู่ให้อยู่หน้าคือต่อครับพี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวซีได้กระสิทธิ์ให้กับอันบาลัน ไหนไหนกำซีได้กระสิทธิ์นี้ บันไดทีมนะครับ บรรยากาศก็ เนี่ยปลามันกินอยู่ครับตอดตึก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 แต่
มันยังไม่อมครับ
เมื่อไหร่ที่ เมื่อไหร่ที่มันดึงเบ็ดผมลงน้ำชุ่มนี่รู้กันครับ
เมื่อมันอมมากันครับเดี๋ยวผมจะไปเลียครับ
นี่เนื้อปลากด
ราชาใครเนี่ย
สำนีเนาะ
ขาวเจาะ
เสียงแค่นั้นนะ
อย่างนี้ครับ
ยิบหนึ่งมา
มาครับผมจะชิมกับแก้มนะครับ
เราปิดเราเลยครับ
ต่อใคร ฮะ
วางกันตั้งกันนะ
ไปได้ไปได้
อืมเรากิน
อ๋ออีกด้านเวียดอะ
เขาเหมือน มันหนบอีกกันด้วยนะมันกินนะ
ประมาณนั้นนะ
อืมหนบเยอะแต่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 ยังไม่ใช่ หนบหนบหนบอีก
เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมีตัง ซื้อกล้องโกโปรมันเขาวะเนาะ
ตอนนี้โปโกกัน
ภาพมันไม่ค่อยชัด ใช้มือถือถ่าย
กล้องมือถือ พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะ ก็เม้นมานะครับภาพเป็นยังไงครับผมก็ไม่ค่อยหมอตัดต่อภาพนะครับ ตัดไม่เป็นนะครับ
ไม่มีโน้ตบุ๊กครับ
ใส่ใส่เข้าซื่อๆเลยครับ นี่ครับเหล้าขาวผสมน้ำมะขาม สดครับ ไม่อยากจะลาดครับ
แซ่บครับ
ว่าเป็นคนแบบก็ก่อน
มันแข็งไปนิดนึงครับ อืมนี่ครับบรรยากาศ นี่ ถ้าใครอยากมาลองก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามานั่ง
โอ้โห
ปะเตะค่ะว่าต้องจะเรียนอันนั้นนี่นะ อืมจะกินกับแก้มไม่ได้กินนะครับ
มันใจลำอย่างนี้ว่าไห่ว่าเวียดเขาว่าโตกันว่า
เออเอาเลย
เอาเตะ
มันถอดกางเกงรอนั่นเอาเลย
ก็มัน ก็มันก็ห้องหูปีนมานี่ตัวเถามานี่
อืม มันถอดกางเกงรอเอาเลย
ก็มันก็ห้องตัวเถามาหมอกเสียรู้มาเลยนี่สายเวียดจุลิปีไว้กันเนี่ย
โอ้เนี่ยอ่า
ใช่อยู่
เสียไรขึ้นชม เอาจวดครับกำลังจะจวดนะครับ
ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้ก็พอแล้วครับ เช้ามาไปทำงาน พอวันหยุดก็ ขอแค่นี้ครับหนึ่งวันครับคุณภรรยาคงไม่ด่าครับผม เหล้ากับปลาครับใส่ไหนก่อน
เอาที่สบายใจครับ อืม ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหล้าแล้วครับ ตอนเย็นไม่ได้กินมือมันสั่นเองครับ เอาละครับปลากินแล้วครับเอาละครับเอาละครับมึงจะโดดลงไปน้ำแล้ว มันเอามาทั้งยวงเลย เอาครับโอ้ดูครับโอ้ ปรากฏว่าปรากฏว่า ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ โอ้หลุดไปแล้วครับมันบอกว่าหลุดไปแล้ว
ปรากฏว่ามันไม่ใช่ปรากฏครับ
นะนะคนนู้นกำลังไปวิ่งไปครับ กินไปด้วยวิ่งไปด้วยครับ เหมือนคนเล่นไพ่ครับกินไปแล้วระแวงไปด้วยครับ <laughs> คนเล่นไพ่ครับเล่นไปด้วยระแวงไปด้วย กำลังปั้นเหยื่อใหม่นะฮะ
หมดครับ
วิ่งเต้วิ่งมาปะ
ข้างกันกินอินกันหนักก็เลี้ยงสมมติอันนี้
ตักหนอ ได้มันมานะครับผม
โอ้ครับผมครับผมดูนะครับเบ็ดของผมนะครับนิ่งเลยครับ
ผมไม่สนใจครับเหยื่อหมดผมก็ไม่ใส่ครับ
<laughs> ผมกำลังได้ที่ครับ โอ้โห ดูปลากดเลยครับ นี่มันลูกมันนะครับแม่มันยังไม่มานะครับเนี่ย
อืม
กินแต่ตัวลูกครับ
ไปดูในกระชังด้วยนะครับ วันนี้โอ้เริ่มบรรยากาศ
เรามาตกปลาเขาเรียกคลองอะไรครับ
น้ำ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำหกครับน้ำหก ไอ้มึงเอาไว้ไปไหน
หันแล้วก็ที่หันแล้วก็
ไหน
ยกได้แล้ว
นี่ครับโอ้ยอะไรกี่ตัวปะ โอ้นี่ครับอ่ะ ไม่ค่อยเห็น ประมาณสามตัวนะครับที่เหลือก็ย่างกิน คงไม่ได้กลับบ้านครับพออยู่พอกินตามครับ อย่าไปจับเยอะครับ
ไม่มาม่านะครับไม่มาม่า
เบ็ดปลาครับไม่มีราม่าแน่นอน
ไม่มาม่านะครับเอาแต่ไวๆ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ แยกย้ายกันหมดแล้วครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะขอ นั่งชิวๆกับเพื่อนต่อนะครับ เดี๋ยวถ้า ผมได้มาอีกเดี๋ยวผมจะทำ จะถ่ายดีๆหน่อยนะครับเพราะวันนี้ กะว่าจะไม่ถ่ายแล้วครับก็เลยว่าถ้าไม่ถ่ายนานเดี๋ยว ช่องจะบินหรือเปล่าหรือว่าคนติดตามจะหายนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ